สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยว สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ น้ำดื่มนะครับสำคัญมากแล้วก็ยาดมยาหม่องนะครับ ที่นี่เขาจะมีไกด์จิตอาสานะครับ ไว้คอยนำทางเราเวลาเราขึ้นไปชมความสวยงามข้างบนนะครับ ไปชมบรรยากาศความสวยงามข้างบนกันเลยครับ ไกด์ก็จะอธิบายนะครับว่าจะมีจุดที่เที่ยวตรงไหนบ้างอะไรที่ไหนยังไงนะ การเดินทางขึ้นข้างบนนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นทางเรียบๆครับ เดินสบายๆชิวๆครับ จุดนี้นะครับจะเป็นน้ำตกผาสวรรค์นะครับ ช่วงนี้น้ำมันแห้งครับ ไกด์บอกว่าช่วงน้ำเยอะนะครับ จะสวยมากเลยครับ นี่คือฝักของลูกสะบ้านะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครึ่งโลครับ ทีนี้เพิ่นสร้างประมาณปี43ครับ ประมาณ3 โมงผม
ที่นี่นะครับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ เขียวขจีสวยงามครับ
ครับ ที่ผมคือเจ้าหน้าที่ครับ
ไวอยู่นี่ อีเจธรรมดา คนบ่ได้อยู่นี่เสีย สบาย คันหูทางว่าน่าหลงทางนี้บ่รู้เลยเนี่ยครั้งแรกที่มา
ต้นยางต้นนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าอายุน่าจะหลายร้อยปีเลยแหละครับ เป็นต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ครับ กิ่งก้านสวยงามครับ
พอได้รู้ว่าน้ำตกลงเลย
วันนี้ผมมาไม่ใช่วันหยุดนะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทีแรกผมนึกว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวครับ แต่คนเยอะมากครับ
ลงขอลงตรงนี้ครับต้องไปทางนี้เลย
ใส่ พูดมา ก็อีไปหวะลงไปทางนี้
แล้วเป็นไงเพิ่นมาดูแลเพิ่นให้ก็คือให้ แต่ว่าไปเฮ็ดผิดเลยบ่ได้ ถูก
ต้องพระเพิ่นต้องถือที่ดีเนาะ
สมัยก่อนเพิ่นมาอยู่แรกๆบ่มีน้ำใช้ อยู่ตรงนี้
ไม่รู้ไปน้ำจ้ะ
เพิ่นก็อยู่ไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว เพิ่นบอกว่า ลูกศิษย์นะครับเพิ่นมาอยู่นำอาจารย์ในถ้ำ เป็นเสียงหมายเลข2เสียงที่2อยู่ในถ้ำติด อยู่ตรงบ่อน้ำเลยนะอยู่จากแซ่น้ำเลย ถ้าเป็นช่วงหน้า นี่ครับน้ำเราเห็นนี่จะไหลมาจากถ้ำนาคีเลยนะน้ำ
โอ้ อันนั้นเพิ่นนั่นผุดขึ้นมาเองแม่นบ่จ้ามันบ่แห้งจากเที่ยตีในถ้ำนะ หรือจั่งใด
มันแห้งอยู่ครับมันจะมีน้ำไหลมาจากข้างบน ไหลผ่านชั้นหินมานะครับ
โอ้
ผ่านซอกหินมา
เย็นจังเนาะ
แล้วก็ที่มาไหลออกทางนี้
อืม
น้ำไหลออกมาจากถ้ำที่ไหล ตรงนี้อยู่ตรงนี้
บ่เมื่อยเนาะบัดนี้
ครับน้ำมันอยู่ตรงนี้มันก็เลยเซาะเข้าไป
น้ำสูงกว่านี้อะติ
แต่ก่อนอยู่ใต้ทะเล
เย็นจ้อยๆเลย
แต่มันหลายล้านปีมาแล้วครับ
เนาะ เป็นประวัติศาสตร์อยู่ได้อย่างนะ
ระวังนะครับแม่ลงเหมือนกัน
แม่หลุมอยู่ข้างหลังนะ
นั่งระวังครับบุเป็นอย่าง เตาเย็นนะครับ ลักษณะตรงนี้เนี่ยคล้ายๆเป็นงูบ่อน้ำ
สบายแล้ว
ได้ครับ ยินดีครับผม นี่นะครับ น้ำภูลังกา
ไปบ่เมื่อยดอก
เราจะขึ้นไปสุดเทนแล้วก็ลงมาได้
เราจะอ้อมเข้าถ้ำนี้ นะน้อยเดียวนึงนะไหวโพดเฮามาจนมาแล้ว
แม่นครับเลยอีกบ่ไกลแล้วครับ
ให้คนได้ฮักกันหน่อยเนาะ
ครับ
อย่าดมให้แม่อย่าดมอยู่ในหลุมเนี่ย
เอาเบิ่งค่อยออก
ลักษณะที่นี่นะครับจะเป็นหินทรายครับ จะเป็นเกล็ดคล้ายพญานาคนะครับ โดยทั่วไปมองรวมๆแล้วก็สวยดีนะครับ แปลกตาดี ตรงนี้ก็จะเป็นทางชันนิดนึงนะครับ ต้องขึ้นบันได แต่ก็ไม่ได้ชันอะไรมากมายนะครับ สามารถเดินได้แบบชิวๆครับ
มีช่องมาฮอดมาถึงเพิ่นเราโอ้เป็นจัง
แวะสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ตรงนี้จะเป็นทางไปจุดชมวิวนะครับ ซึ่งวิวตรงนี้นะครับ ขอบอกเลยว่าสวยมาก
ไม่ติดใจ
น้ำแล้วมันกล้า
ที่ตรงนี้อันนี้ทางที่กินมันหยดซื่อ
จะอยู่กินเด้อ
บ่แล้วเนาะมันก็ลงไปขึ้นข้างล่างแล้วเนาะ
เท้าได้ แต่ว่าต้องยืน คล้ายๆด้านข้าง เดิน ว่ามี มีหลาย ทางเข้าออก
เรือหาข้าเรือตา
ตรงนี้เป็นจอมปลวกที่คล้ายเศียรพญานาคนะครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ
แต่ถ้าน้ำแห้งอีหลีก็ขึ้นทางเทิงครับ ย่างขึ้นทาง
โดยรวมแล้วนะครับ ระยะทางประมาณอยู่ที่ 4 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาการเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ 3 ชั่วโมงนี่ไม่รีบนะครับ แบบชิลๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ